อุบลวรรณากำเนิดในตระกูลเศรษฐีเมืองสาวัตถี นางมีผิวพรรณงามดั่งกลีบดอกอุบลเขียว จนกษัตริย์และมหาเศรษฐีทั้งหลายต่างหมายปอง แต่บิดามารดาหวั่นเกรงว่าจะรักษาน้ำใจผู้คนไม่ทั่วถึง จึงชักชวนบุตรสาวให้บวช นางฟังแล้วดุจดังถูกน้ำมันเดือดราดร่าง ด้วยเพราะบุญเก่าหนุนนำ นางกลับมีใจยินดีรีบตอบรับทันที และแล้วอุบลวรรณาก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เพียงไม่นานหลังบวชนางได้ปฏิบัติภาวนาที่โรงอุโบสถ จ้องมองแสงประทีปจนเกิดนิมิตนำไปสู่ฌานวิปัสสนา และบรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญา แต่เส้นทางธรรมไม่ว่างเว้นอุปสรรค วันหนึ่ง พระเถรีพักอยู่ที่ป่าอันธวัน หลานชายผู้มีใจหลงรักตั้งแต่ก่อนบวชแอบลอบเข้ากระท่อมเพื่อปลุกปล้ำแม้พระเถรีจะห้ามปราม แต่เขาหาเชื่อไม่ ทันทีที่ก่อกรรมมหันต์แล้วหนีไปได้ไม่นาน แผ่นดินก็แยกตัวกลืนร่างลงสู่อเวจีมหานรก พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า คนพาลย่อมร่าเริงกับบาปดุจดื่มน้ำผึ้งแต่เมื่อผลบาปสุกงอมความทุกข์ก็ย่อมตามมา เมื่อเหตุการณ์ของพระอุบลวรรณาเถรีแพร่ไปทั่ว ในโรงธรรมภิกษุทั้งหลายต่างพากันสนทนา บางรูปก็คิดว่า แม้พระขีณาสพผู้สิ้นกิเลสแล้ว ก็คงยังมีความยินดีในกามสุข เพราะร่างกายของท่านยังสด ยังมีเลือดเนื้อมิใช่ไม้ผุมิใช่จอมปลวก แล้วเหตุใดเล่าจึงจะไม่ยินดีในกาม พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาทรงทราบความคิดนั้น จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพทั้งหลายไม่ยินดีในกามสุข ไม่ข้องไม่ติด เหมือนหยาดน้ำบนใบบัวที่ไม่อาจเกาะอยู่ต้องไหลกลิ้งลงไป และเหมือนเมล็ดผักกาดที่ไม่อาจตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลมฉันใด กามทั้งปวงก็ไม่อาจซึมซาบในใจพระขีณาสพฉันนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นบทเรียนสำคัญ พระศาสดาจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ป่าเพียงลำพัง และโปรดให้สร้างอารามภิกษุณีใกล้เมืองเพื่อคุ้มครองพรหมจรรย์ของกุลธิดา พระอุบลวรรณาเถรีเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ดังจะเห็นได้ในวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์พระเถรียังอาสาจะแสดงฤทธิ์แทนพระองค์ นับเป็นเหตุให้พระศาสดาทรงสถาปนานางไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะฝ่ายผู้มีฤทธิ์อัครสาวิกาฝ่ายซ้าย ผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย เรื่องราวของพระอุบลวรรณาเถรีไม่เพียงบอกเล่าความงามที่ไม่อาจถูกครอบครอง แต่ยังสะท้อนความแข็งแกร่งแห่งจิตที่ฝึกดีแล้ว และบทเรียนอันยิ่งใหญ่ว่าไม่มีบาปใดล่วงพ้นผลกรรมไปได้